แผ่นดินพาขวัญลูกอยู่ไหนแผ่นดินไหนจะขึ้นเวทีแผ่นดินบอกพ่อว่าอยากขึ้นเวทีมาเลยลูกแผ่นดินพาขวัญ อยู่ไหนล่ะไปตามมาเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แผ่นดินพาขวัญลูกมา บอกว่าพ่อหนูอยากขึ้นเวทีกับพ่อมาเลย
จวด
แผ่นดินอยู่ไหนอ่ะ
ร่วมกันร่วมกัน
แผ่นดินมาลูกมา อาออยอาเชนอาแทนอุ้มหลานให้หน่อยอุ้มหลานขึ้นเวทีให้หน่อยเดี๋ยวตกบันไดลูกเดี๋ยวตกบันได อย่าขึ้นเวทีเห็นบอกอย่าขึ้นเวทีตั้งนานมาเลยมาเลย ขึ้นเวทีแล้ว ขึ้นเวทีแล้ว มาเลยลูกสาวสุดที่รักมาเลยมายืนข้างพ่อมายืน มายืน อะไรครับสิ ก่อนอื่นนะครับผมขอกราบสวัสดีกราบบุญบารมีองค์ปู่ศรีสุโธ องค์ปู่ องค์ญาศรีปทุมมาที่ตั้งแต่งานอยู่ตรงหน้าทุ่งหน้าของผมทุ่งหน้าจอห์นนี่มือปราบ กราบบุญบารมีปู่ที่ให้ลูกประสบความสำเร็จจนมาถึงมือนี้ลูกขออนุญาต ได้เอา คอนเสิร์ตมาถวายและน้องไส้ผม100 ล้านวิวน้องกสิเนมาลองเพลงถวายปูถวายยา สาธุให้ผมเจริญรุ่งเรื่องยิ่งยิ่งขึ้นไปและก็ค่ายเพลงผม โด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปน้องๆ100 ล้านวิวยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุ ก่อนอื่นครับขอกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ กราบสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ของผมที่ให้กำเนิดของผมมา กราบสวัสดีทุกๆท่านที่มาร่วมงานรวมทั้งพี่น้องชาวบ้านทุกๆท่าน เมื่อนี้ ผมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ผมรอคอยความสำเร็จนี้มาเป็นเวลานานมาก นานจนผมที่เกิดความท้อ นานจนผมที่มีแต่น้ำตา จนมาวันนี้ เป็นวันที่ ผมประสบความสำเร็จ ผมเคยยืนอยู่ในบรรยากาศ เวทีตรงจุดนี้มาหลายๆเหตุการณ์หลายๆเรื่องราว แต่ แตกต่างกับเหตุการณ์ของค่ำคืนวันนี้บรรยากาศของค่ำคืนวันนี้ วันนี้ผมบอกได้เลยครับว่า ผมมีความสุขใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใด มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จนี้ได้มาเพราะผม ได้มาเพราะน้องๆทุกๆคนทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังของผมทุกๆคน ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจจากทั่วประเทศขอบคุณทุกๆแฟนเพลง ขอบคุณทุกๆความรู้สึกความห่วงใยกำลังใจที่มีให้ค่ายจอห์นนี่มิวสิก วันนี้ ผมต้องกราบขอบพระคุณ ทุกๆท่าน 2ซิงเกิล ที่เกิดขึ้น รวมแล้ว200กว่าล้านวิว เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่ชื่อว่า เม็กอภิสิทธิ์ คืออีกหนึ่งศิลปินในค่าย ที่ร่วมสู้กันมาเช่นกันกับน้องๆหลายๆคนในค่าย วันนี้ขอแสดงความยินดี แทนหลายๆคนที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องเม็กครอบครัวของน้องเม็ก ที่ยืนเคียงข้างกำลังใจของลูกชาย ยืนเคียงข้างกำลังใจของผมมาโดยตลอด เราต่อสู้ด้วยกันมาเป็นเวลา4 ปีกว่าจะ5 ปีก็ว่าได้ ผมบอกเลยครับว่า ความสำเร็จนี้ ต้องยกให้หัวใจของผู้ชายเขาที่ชื่อว่าเมฆอภิสิทธิ์ ที่เขาสู้อดทน และ เป็นคนที่น่ารัก กตัญญู และยังเชื่อมั่นและศรัทธาในพี่ชายที่ชื่อว่าพี่จอนนี่ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับศิลปินหลายๆคนต่อจากนี้ ที่มีความมานะมีความอดทน และมีความฝันของตนเอง มีแรงบันดาลใจของตนเองที่ผลักดันตนเองมายืนอยู่จุดจุดหนึ่งจนผลักดันขึ้นมาเป็นศิลปินเบอร์ต้นๆของประเทศณชั่วโมงนี้ได้ ขอบคุณทุกเรื่องราว บทเพลงที่สร้างชื่อให้กับเม็กทะยานขึ้นสู่ ประเทศนี้ทำให้คนทั้งประเทศได้รู้จักตัวตนของเม็กอภิสิทธิ์มากขึ้น คงหนีไม่พ้นเพลง คนพอกระเทิน ขอเสียงปรบมือดังๆให้ผู้อยู่เบื้องหลังผู้สร้างความสำเร็จสำคัญชื่อพี่พีท ผู้กำกับคนนี้ ที่สร้างเรื่องราวบทเพลงในเพลงนี้ คนพอกระเทิน จนมาสู่เพราะจนเลยต้องเจ็บ จนมาวันนี้ที่ผมเลือกวันนี้ ปิดกองและถ่ายทำและฉลองความสำเร็จคือวันที่ 9 ผมเชื่อว่าวันที่ 9 นี้ และก็จะก้าวต่อไปอย่างมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป ให้น้องชายและน้องๆในค่ายอีกหลายๆคนได้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันกับเม็กอภิสิทธิ์ ให้ หลายๆคน ได้มีความมุ่งมั่น สร้างแรงผลักดันตนเอง ได้ประสบความสำเร็จเช่นกันกับเม็กอภิสิทธิ์ และก็ขอให้ค่ำคืนวันนี้วันที่ 9 ส่งต่อเพลงดังต่อไปในค่ายจอห์นนี่มิวสิกไม่ว่าจะเป็นเพลงของเม็กอภิสิทธิ์และใครต่อใครอีกหลายๆคน ผมบอกได้เลยครับความสำเร็จนี้ไม่ใช่เพียงเพราะผมคนเดียว มีผู้อยู่เบื้องหลังที่สำคัญยิ่งของผม ก็คือภรรยาสุดที่รักของผม ที่ร่วมสู้ร่วมฝ่าฟัน และคอยบอกคอยสอนคอยเตือนผัวคนนี้ แต่เธอไม่เคยห้ามปรามผมเลยเธอบอกผมว่า เจ้าสู่ข่อยกระสู่ จนมาวันนี้ จนมาวันที่ ค่ายจอห์นนี่มิวสิก มีเพลง100 ล้านวิว2เพลง ทั้งแสดงอาการ ทั้งคนพอกระเทิน เหนือสิ่งอื่นใดผมขอเชิดชูครูผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบทเพลงและทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังที่ไม่ได้มาในค่ำคืนวันนี้ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นเพลงแสดงอาการ เพลงคนบอกระเทิน ทุกๆคนที่เคยร่วมสร้างงานชิ้นนี้ร่วมกันกับผม ผมไม่ลืมผมจดจำทุกเรื่องราว วันนี้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนแม้กระทั่งพี่น้องชาวบ้านที่มาร่วมแสดงความยินดีกับผมกับน้องชายของผม และใครหลายๆคนที่อยู่ในค่ายนี้ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ชายคนนี้ จงเชื่อมั่นในตนเอง จงเชื่อมั่นในแรงศรัทธาของตนเอง ทุกเรื่องราวของชีวิตมันมีเวลาของชีวิตจงเชื่อของพี่คำสอนของพี่ไว้ กว่าพี่จะมายืนอยู่จุดนี้วันที่พี่ประสบความสำเร็จมันมีเวลาของมัน เช่นกันกับน้องๆที่กำลังจะเดินตามหาความสำเร็จมันก็มีเวลาความสำเร็จของน้องเช่นกัน ทุกอย่างมันอยู่ที่หัวใจ มันอยู่ที่ความรักความศรัทธา ที่มีต่อตนเองและคนที่ตนเองศรัทธา จำคำสอนพี่ไว้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่พี่จะมายืนจุดนี้หมดมากี่ล้านบาท หมดทั้งน้ำตาหมดทั้งแรงเหนื่อยแรงกาย แรงทุกๆแรงบางครั้งท้อจนจะปิดค่ายเพลง มาวันนี้ ผมมีความสุขและเชื่อว่าหลายๆคนทั้งประเทศนี้ที่ติดตามโซเชียลติดตามผมและยืนอยู่ในเวลานี้จะมีความสุขคล้ายๆผม ผมคือตัวอย่างของการต่อสู้ ต่อสู้จนมาถึงวันนี้ ขอบคุณ น้องๆทุกๆคนขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณน้องชายน้องสาวที่อยู่ในค่ายจอห์นนี่มิวสิกขอบคุณทีมงานเบื้องหลังขอบคุณครูบาอาจารย์นักแต่งเพลงผู้ประพันธ์เพลงคำร้องทำนองขอบคุณอาจารย์บุ๊กสุภการขอบคุณอาจารย์จินนี่ภูไทย ขอบคุณอาจารย์พีทขอบคุณทีมงานกล้องทีมงานทุกทีมงาน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่น้องเม็กขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ผมขอบคุณคุณแม่ของภรรยาของผมและครอบครัวของภรรยาของผม วันนี้ครับรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง มือนี้ มวนอย่างเดียว มวนเต็มที่ขอบคุณชาวบ้านที่ให้มาให้กำลังใจในค่ำคืนนี้ นะครับ เมื่อนี้จะมีศิลปินในค่ายผม บางส่วนที่มาให้กำลังใจและมาให้กำลังใจพี่ชายคนนี้ ไอ้จอนนี่จำหน้าได้และไอ้จอนนี่จะบ่ลืม นะครับบ่ว่าจะเป็นน้องนุ่นณัฐพรน้องขิม น้องออยแสงสินน้องเชนน้องแท่น น้องวุฒิ ขอบคุณเพื่อนปุ๊ที่สู่น้ำกันมาโดยตลอดขอบคุณเสี่ยงเพลเมืองสกลขอบคุณอาจารย์จอยขอบคุณทุกๆทีมงานขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆและผมสัญญา ต่อจากนี้ไปผมจะพัฒนาตนเองพัฒนาศักยภาพและมันสมองตนเอง เพื่อที่ผมจะฉลอง100 ล้านวิวทุกๆปี ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านและขอเสียงปรบมือให้ผมนะครับพี่น้อง นะครับขอให้เพลงน้องเมฆทะยานสู่100 ล้านวิวทุกๆปีและขอให้เพลงน้องๆหลายๆคนที่อยู่ในค่าย100 ล้านวิวเช่นกันเมื่อนี้หลังจากผมลงเวทีกาเดพ่อกับศิลปินทางค่าย และกับมวลวันนี้เจอกันแน่นอนครับเม็กอภิสิทธิ์นะครับที่เวทีแห่งนี้ น้องไส้ผมสิได้มาลองแล้วก็ถวายปูญาให้ปูญาได้เห็นนะครับยู่ดากน้องผมขึ้นซัดทะลุฟ้าปานบังไฟกือบังไฟลานต่อไปนะครับเหนือสิ่งอื่นใดครับบุญบารมีองค์ปูญานาคราชที่ปกปักรักษาผมบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผม สร้างคุณงามความดีมาเมื่อนี้ผมได้มอบ เครื่องสอดท่อช่วยหายใจโดยเห็นด้วยกล้องดิจิตอลภาพที่ผมซื้อในราคาเครื่องละ 100,000 บาทมอบให้กับโรงพยาบาลพิบูลมังสาหารบ้านเกิดของผมในค่ำคืนวันนี้ที่ผมประสบความสำเร็จผมก็ได้แบ่งปันให้กับสังคมผมเชื่อว่าเครื่องเครื่องนั้นสิได้ซอยยืดชีวิตให้กับ อีกหลายๆชีวิตที่เขา ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลพิบูลมังสาหารนะครับได้เติมเต็มกุศลเติมเต็มสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับแล้วก็ขอให้ค่ายจอนนี่มิวสิกและน้องๆทุกๆคนตลอดจนทุกๆท่านที่นั่งบริเวณนี้ อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนขอให้พี่น้องทุกๆท่านที่ยืนอยู่บริเวณนี้ ร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนเงินทองบ่ขาดมือเหนือสิ่งอื่นใดครับผมจะเป็นพี่ชายที่แสนดีต่อๆไปจะเป็นตำรวจที่ดีของประชาชนจะเป็นคนดีของแผ่นดิน ถ้าผมสร้างประโยชน์บ่ได้ผมสีบ่สร้างปัญหาให้ไผ ผมจะ สร้างแต่คุณงามความดีต่อๆไป ขอบคุณทุกเรื่องเล่าที่ผ่านมาของชีวิต ขอบคุณเส้นทางเดินของการต่อสู้ของเมกะพิสิทธิ์ที่ร่วมสู่กับพี่จอนนี่จนมาวันนี้200 กว่าล้านวิวนะครับขอบคุณครอบครัวทุกๆครอบครัวที่ยืนเคียงข้างทุกกำลังใจนะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณประชาชนขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มา ในค่ำคืนวันนี้ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของผมขอบคุณภรรยาผมขอบคุณทุกท่านครับต่อจากนี้ผมลงจากเวทีก็คือมวลอย่างเดียวเดี๋ยวก็จะพบกับเมกาพิสิทธิ์แน่นอนครับค่ำคืนนี้ขอบคุณพี่พีทพี่บาสขอบคุณนักแสดงใหม่นะครับขอบคุณทีมงานใหม่ในที่ไทยเพลงใหม่ของเพลงจังหวะนี้นะครับเพลงนี้นะครับสุดยอดมากขอบคุณน้องออยแสงสินนี่คือหัวใจของอายเชนแท่นหัวใจของอายน้องคิมมูนี่น้องนุ่นมูนี่หัวใจของอายทั้งนั้นเสียงเพลวเมืองสกลป่องเมืองสกลสาธิตตายตำนี่ของแท้ผมสาธิตตายตำนะครับชายผู้มีหีเป็นแรงบันดาลใจเอ้าขอบคุณน้องรามินต้นแก้วนี่น้องเลิฟผมน้องไส้ผมมูนี่ให้เกียรติมาขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เมกวิสิตขอบคุณน้องม่อนวรฤทธิ์นะครับน้องไส้สู่เคียงบายเคียงไรครับพี่ชายสู่เคียงบายเคียงไรครับพี่จอนนี่ขอบคุณเพื่อน ลิเก้เพื่อนดิษและครอบครัวขอบคุณน้องไส้น้องขิมขอบคุณครอบครัวของภรรยาผมขอบคุณชาวบ้านบรรณแกทีมงานฟาร์มไก่ชนขอบคุณผู้ใหญ่บ้านบรรณแกขอบคุณทีมงาน รีสอร์ทจอนี่มือปราบขอบคุณเพื่อนไส้เพื่อนตะเพื่อนขีและก็ทุกๆคนน้องอ้อนะครับเนาะและน้องอาร์ตนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอกุศลนี้ที่ผมสั่งมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพนับถือขอให้ทุกท่านที่อยู่ในนี้ทุกๆคนตลอดจนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอยู่นี่ อยู่ดีไม่แห้งอยากเจอจนลำลำรวยๆงานนี้เป็นงานเปิดมวลใดเด้อครับเด้อจ้าผมยินดีเต็มที่พี่น้องบ้านเฮาได้พ่อแน่นอนเมกอภิสิทธิ์คำขึ้นนี่บนเวทีเองนี่เดี๋ยวน้องไส้ผมสิได้มาลองเพลงให้ปูให้ย่าในเมืองเพิ่นสิได้อยู่ต่ออยู่ดากต่อให้สู้ขึ้นหมื่นล้านวิวพันล้านวิวต่อไปหลังจากผมลงจากเวทีพบพ่อศิลปินคนแรกของค่ายจอห์นนี่มิวสิกรนั่นก็คือออยแสงสินนะครับเนาะ ลาไปก่อนครับขอทุกท่านอยู่ดีมีแห้งลาอยู่ดีมีแห้งครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณน้ำแผ่นดินด้วย ขอบคุณครับ